สวัสดีค่ะทุกๆคน คลิปนี้นะคะก็จะนำภาพบรรยากาศของการเดินทางนะคะ ไปวัดป่าคลอง11 ปทุมธานีค่ะ ก็จะพามาดูเส้นทางทางเข้านะคะ ตั้งแต่ขับรถหน้าปากซอยจนกระทั่งถึงวัดนะคะ ว่าสภาพของถนนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้คือป้ายนะคะ เขียนไว้ว่าวัดป่าคลอง11 ค่ะ ก็ถ้าเป็นช่วง หน้าแล้งนะคะ ก็จะมีฝุ่นตามเส้นทางที่เราขับเข้าไปนิดหน่อยค่ะ แต่หน้าฝนไม่มั่นใจว่าน้ำจะท่วมไหมนะคะ นำบรรยากาศภายในวัดมาให้ดูนิดนึงนะคะ ก็ผู้คนนี้ศรัทธาเยอะมากเลยค่ะ ล้นหลามนะคะ ค่ะ ก็ขับไปเรื่อยๆนะคะ ก็ประมาณ 5 นาทีนะคะ ก็จะถึงวัดนะคะ ดูถนนแล้วก็ พอไปได้นะคะ อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ ก็จะมี คลองอยู่ด้านซ้ายนะคะ ตั้งแต่เราขับมานะคะ ก่อนที่จะถึงถนนเส้นนี้เนี่ย เรามีความรู้สึกว่าพื้นที่บริเวณนี้นะคะ จะเป็นเหมือนลักษณะที่ราบลุ่มนะคะ ก็ทำเกษตรกรรมค่ะ แล้วดูไปเหมือนว่ามันจะง่ายต่อการที่จะเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมเลยค่ะก็ถ้าเป็นหน้าฝนนะคะ ก็ไม่มั่นใจนะคะว่าเส้นทางเข้าเนี่ยจะสะดวกหรือเปล่านะคะ
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת המוני, שדי
วัดป่าคลอง11นะคะ ก็จะเป็นวัดที่อยู่ใกล้กรุงเทพนะคะ หรือหลายๆคนนะคะ ก็จะเรียกว่าวัดคำชะโนด2นะคะ เพราะว่ามีลักษณะคล้ายกับวัดป่าคำชะโนดที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ แล้วก็เชื่อว่าวัดแห่งนี้นะคะ มีพญานาคนะคะ ทำหน้าที่ปกปักรักษาอยู่ค่ะ คนส่วนใหญ่ก็เลยนิยมเข้ามากราบไหว้ค่ะ
מלא ונבע ליבו, הגרידה יהיה סביבו. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת המוני.
ถึงลานจอดรถแล้วค่ะ ขับมาไม่นานเลยนะคะ ก็จะมีพื้นที่สำหรับจอดรถนะคะ แล้วก็จะมีจุดให้เราเช่าบูชานะคะ จะเป็นลักษณะเหมือนของบูชาของไหว้นะคะ ก็มีพร้อมนะคะ เราสามารถเช่าบูชาแล้วก็นำไปไหว้ที่วัดได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่ไม่เคยเข้ามาวัดนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. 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 ימלא בליבו.